やぶれかぶれのやぶ医者が竹やぶの中へすったこらさ、やぶから棒にすったこらさ。
ตื่นมาในเช้าวันที่สอง โอ้โห เมื่อคืน เมื่อคืนพายุเข้า แล้วก็ไอ้โรงเพาะปลูกเราจะเจ๊งวะเนี่ย โอ้โห ขาวโพลนไปหมด นี่บอกแล้ว หายครับ แปลงเปิง แล้วก็ โอ้ยังอยู่ นึกว่าปลิวไปกับพายุแล้ว นี่เป็นไง จะฤดูอะไรก็แล้วแต่ เราไม่สนใจอะ เราปลูกได้หมดนะ จะเย็นจะร้อนจะแดดจะจะฝน ไม่สนใจอะ เรามีเรือนกระจกนั่นเองอะ นั่นไง เห็นป่ะ อดไป ไม่เป็นไรอะ เราต้องเข้าใจว่าพายุมันเข้า เฮ้ย แต่เดี๋ยวก่อน อ้าวมี โอ้โห ฟักกันไว้ โอ้โห นั่ง นั่งกก โอ้โห เป็นระเบียบเลย <laughs> นั่งกกไข่เป็นระเบียบเลยดิ เออ ไข่เรียงเลย เพิ่งเคย เพิ่งจะเคยเห็นไก่มันไข่เรียงกันเป็นระเบียบขนาดนี้ นี่ คือตรงเนี้ยแม่น้ำมันแข็งแล้ว ฤดูหนาว มันทำให้แม่น้ำตรงนี้แข็งแล้วก็ทำให้เราสามารถไปเนี้ย แร่ เหมืองแร่อันที่สองได้อะ ซึ่งมันจะมีแร่ที่เป็นระดับสูง แล้วก็ขาย ขายได้ในราคาที่แพงมากๆอะ นี่ฮะ เห็นไหม แร่ใหม่ ก็ไอ้พวกแร่พวกนี้เนี่ย มันจะไปทำเครื่องทำมายองเนส เครื่องทำ เอ่อ ทอผ้าไหม เครื่อง ผลิตชีส นี่แร่ใหม่ไหม เอาละ ขุดเสร็จแล้ว เอากลับมาก่อน นี่ ขายหมด เดี๋ยวเราไปหาคุณลุงกัน คือผมอยากได้ นี่ไง ต้องใช้เงิน สองหมื่น กับแร่ อ่า เรามีแร่ตัวนั้น ได้เด้ ห้าวันโอเคไหม จัดไป หักไปเลย กลับมาขุดเหมืองอีกฮะ แต่ว่า เหมือนถ้าผมจำไม่ผิดนะ แถวๆเนี้ย นี่ไง บอกแล้วมันคุ้นๆ ไม่ฮะ เราได้พลังไว้แล้ว ผลผลไม้ปีศาจนะ อ่า ตอนนี้ผมมีห้าอันแล้ว อ่า ก็ว่ามันคุ้นๆนะ เหมือน เหมือนเมื่อก่อนเคย เคยเล่นน่ะ จำได้อยู่อะ ตรงแถวๆเนี่ยแหละ ต้องเดินกด กดหยิบไปเรื่อยๆฮะ จนมันมีไอคอนขึ้นกินเนี่ยแหละ มีเสียงกินเนี่ยแหละว่า ใช้ได้ฮะ มันมีผลไม้ซ่อนอยู่นั่นเองฮะ รีบกลับไปเร็ว เราจะได้ขายทัน ห้าโมง นี่แน่ เรียบร้อยวันนี้ เออ เข้านอนดีกว่า วาร์ปมาเช้าวันที่เจ็ดอีกแล้วกัน เดี๋ยววันนี้เราไปรับเครื่องทำมายองเนสกันดีกว่า เฮ้ยคุณลุงผมมารับเครื่องแล้วครับ เดี๋ยวดูซิ โอ้ เอาไปเลย เครื่องมายองเนสเสร็จแล้วนะ รับไปสิ โอเคลุง เดี๋ยวก่อนจะไปผมขอจัดอีกสักเครื่องแล้วกันนะ ไหนดูซิ นี่ เอาเลย จัดไปเลย เท่าไหร่คุณลุงว่ามา สองหมื่นเหมือนเดิม เอาไปเลย เอาไปเลย มีเยอะอะ แล้วก็เรามีแร่แล้ว เอาไป นี่ ห้าวันใช่ไหม ไม่เป็นปัญหา
Okay.
ไหนดูซิ รีบกลับไปดูซะหน่อย เครื่องทำมาโยมาโย ไหนดูซิ อืม เป็นยังไง เครื่องทำมายองเนสของเรา เสร็จเรียบร้อยขอลอง test เลยแล้วกันนี่ เตรียมมาแล้ว ไข่หนึ่งฟอง ที่ตั้งอยู่บนโต๊ะ ไหนลองสิ นี่ เป็นยังไง ไหนดูสิ มายองเนสระดับ L มาหาน้องแมรี่ซะหน่อย ไม่ได้มาหามานานแล้ว อืม หัวใจสีส้ม อ่ะ เอาไป เอาไป เอาไปอีก พี่มีอีกเยอะ เฮ้ย อุ๊ย นี่เป็นไง หัวใจสีแดง สีแดงแล้วพวกเรา โอ้โห สวยงามมากเลยเด็ก เต้นตึกตัก ตึกตัก อ่ะ ไปเลย ให้อีก หัวใจสีแดง เอาไปอีก เดี๋ยวขอลองคุยดูสิ
お、お兄ちゃん。
<laughs> ดูดิ แอนิเมชันใหม่ น่ารัก เฮ้ย นอนดีกว่าวันนี้ มีเรื่องราวมากมาย เช้าวันที่เก้าวาร์ปมาเลยฮะ เฮ้ย ไปดีกว่า มาดิ อุ้มสักทีหนึ่ง นี่ ไปทำงานที่เรารักกันดีกว่า อุ๊ย ทำไมเนี่ย คนส่งของมาทำไม เอ้ย เขาปั้นละ คือจะมีเทศกาลของน้องสุนัขกันนะ จะพาหมาไปไหม ดี ขอรับตัวน้องตู่ไปเลยละกัน เจอกันสิบโมงนะ แม่มารับตัวน้องตู่ไปซะแล้ว โอเค งั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันสิบโมง งานเทศกาลแข่งหมา แล้วผมก็วาร์ปมาเลยไง วันที่สิบ เทศกาลแข่งหมานั่นเอง เอาละสิบโมงพอดีนะ เดี๋ยวเราไปเข้าร่วมเทศกาลกันเลยดีกว่า เอาเรามาถึงงานเทศกาลกันสักที เหมือนดังเคยฮะ คุยกับคนแถวๆนี้ก่อน อ๋อ นายพร้อมจะเริ่มงานเทศกาลแข่งหมากันหรือยัง ดี งั้นเราไปกันเลย เอาละงานเทศกาลได้เริ่มขึ้นแล้วกติกาง่ายๆก็เพียงนำสุนัขของท่าน ไปถึงเส้นชัยใครที่นำสุนัขของตัวเองไปถึงเส้นชัยได้คนแรกคนนั้นเป็นผู้ชนะ
Okay.
กติกามันก็มีแค่นี้แหละ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีละกัน เอาเป็นว่ามีใครสงสัยอะไรอีกไหม โอ้มันก็เยี่ยมเลยเราจะได้เริ่มการแข่งขันกันสักทีแต่ก่อนจะเริ่มการแข่งขันเนี่ยเราก็จะขอแนะนำนะมันจะมีตัวแทนจากฟาร์มต่างๆนานามาจากหลายหมู่บ้านนะรวมไปถึงฟาร์มดีๆด้วยนะเอาเป็นว่าหลังจากนี้ก็รอสัญญาจากฉันละกันนะประจำจุดเข้าที่
จะรออะไรกันล่ะ ไปกันเลยสิวะ
เอาโถยตูมานี่แหมกูวิ่งกันไปหมดแล้วเออมามาเรื่อยๆเร็วๆ แน่นะแวะนั่งอีกเขาให้เดินไปข้างหน้าตูเออจะมาอยู่ตรงนี้ไม่ได้เออมานั่งอยู่นั่นแหละไป เดินไปเร็วเออ แหมทำโอ้ดูดิแวะข้างทางอีกเขา คนเขาไปไหนไหนตอนไหนกันแล้วเนี่ยมีเราเนี่ย นั่งจะถดถอยหลังอย่างเดียวเลยตูมานี่เร็ว สมกับเป็นตูจริงตามเร็วเนี่ยเร็วเพื่อนบ้านก็ไปไหนตอนไหนกันแล้วเออ แค่นี้แหละโอ้โหกว่าจะเดินมาได้ งานเทศกาลแข่งขันน้องสุนัขก็ขอจบลงเพียงเท่านี้เตรียมตัวกลับบ้านกันได้ ราตรีสวัสดิ์ แอบกลับบ้านดีกว่าฮะโอ้โหวันนี้แข่งน้องหมา อ่าเป็นวันที่ดีเป็นวันที่สนุก เฮ้ยง่วงเหลือเกินเพลียกะไอ้น้องโตเราจริงๆโอ้โห ตื่นมาก็ดวงดีเลย แผ่นดินไหวทำอะไรไม่ได้อีกโอ้โห โอเคโอเค ไปนอนอย่างเดียวทำอะไรไม่ได้ฮะเดี๋ยวค่อยวันอื่นแล้วกัน เฮ้ยมีแต่เรื่องให้เหนื่อยนอนดีกว่า